พวกผมทุกคนคงจะกราบบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมแสวงบุญ เนื่องในโอกาสการยกช่อฟ้า ของงานวัดโพธิ์เสด็จนะครับก็เป็นกิจกรรมทางศาสนาที่พี่น้องมีความ รู้สึกว่าได้ มาทำบุญและเกิดความอิ่มเอิบใจมีความสุขทางใจก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึกทางจิตใจ ครับก็คงจะขอบพระคุณท่านสจแก้วของจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตอำเภอเมืองที่ได้ ให้ความสำคัญกับศิลปินพื้นบ้าน ประเภทหนังตะลุงมโนราบรรจุไว้ในงานก็ กิจกรรมเหล่านี้ก็เป็นการสืบสานเป็นการอนุรักษ์เป็นการสนับสนุนนะครับ พวกผมก็คงจะมีหน้าที่รับใช้พี่น้องในการ สร้างความบันเทิง ผสมผสานสาระที่จะพอจะทำกันได้ ปฐมต้นของนิยายนะพี่น้องพบนคร เกตกุลากษัตริย์ราเมศพระนางเจ้าปัทมาราชินีซึ่งเป็นประมุขผู้ปกครองเกตกุลา เช้านี้กษัตริย์ราเมศพระนางเจ้าปัทมาพร้อมด้วยตชดผลจะมีเรื่องอะไรประสานนิยายพี่น้องทุกครับติดตามปฐมต้นนิยาย คำสั่งสอนน้ำใจแม่ครับผม อัวโอ โอ อัวโอเอหรือโออา อัวโอยอหรือโอลือ แล้วโอรัก แล้วโออามา ตั้งลำโพงไป เราจะเสนอเรื่องเบื้องบรมปาตเมตมีมานาจากนักคาเรต เป็นเขตคันธเสมา เป็นเมืองหนึ่งซึ่งตั้งริมกว้างสมุทรเป็นที่อาศัยของมนุษย์ หญิงหรือชาย นี่มาไล่ภาษา องค์ราเมศลอเกตกาสักขติยาถือพุทธาเทียงธรรม ในนามไทย แก้วโกลานิธานีเป็นที่สนุกการปกครองของประมุข นี่มาทุกยุคสมัย เหล่าปัทมานารีคูประไทยเป็นขวัญใจอยู่เหนือกล่าว นี่ก็ชาวประชา บุญญาริศอิสระเรศเหล่าเกตกษัตริย์พิชัยจัดสูงในชาติ เหล่าตันสูงในประวัติศาสตร์ พระบุตรีทรงประนามพวงพระกาประจันนาสาได้สิบเก้า เธอเป็นสาวสำราญเหล่าไล่ภาษามีพากันทรง โอเหล่าสาราราช เราไล่ภาษาพากันสงสารราชมาสัมผัสมีสัมพันธ์ เพื่อจะได้ควันว่า ไอ้คนเราจะตอบตัดหลอกกัดอิดหลอกกัดจิตตรงคิดอ่านกลัวการสงคราม เดี๋ยวนี้มันจะตามมา เราจึงโยบายเราได้ประกาศว่าใจใดๆนี้ใจไม่พลาด เราขึ้นอยู่กับประวัติศาสนา จึงได้ทำพิธีบวงสรวงลูกพวงประกาศนี้เกวียงมาลัยหลัก เราไปตามหลักการ ปรากฏว่ามีใจหนึ่งนำเขาเข้ากับทันเท้านี่ทรงทัก เราซื้อเอาในเรื่องหลักฐาน เมื่อยามเจ้าได้สักเก้านาฬิกาการเหล่าเจ้าสิ้นการเสวนา พอเราอยู่ที่หน้าพระบัลลังก์ โอ้ลูกหลวงพระกามีปัญหาเราถูกหนักพระนาง เออปัทมา เราได้เป็นรู้ชาวเมืองเกโกลามาหลายสมัยก็เมื่อก่อนนี้ เราอยู่ไม่มีปัญหานครเราเนี่ยครับนับแต่ลูกหญิงเยรุมันสวยสาวก็ปรากฏว่าความสวยของลูกได้แพร่กระจายไปสู่เมืองต่างมากมายทำให้เราบรรดา เออทูตานุทูตเลยนะ ได้นำราชสารเดินทางสู่นครเราไม่เว้นแต่ละวัน ในงานทะเลขานที่ราชทูตนำพามานั้นก็ มีความประสงค์อันเดียวกันไปต่อการมาสู่ขอลูกหญิงเราเนี่ยเป็นคู่อุปิเสกลูกสะใภ้ที่ทำให้ผู้เป็นพ่อแม่ก็ทรงวิตกกังวลในการตอบตกลงปลงใจ เพราะการอยู่ร่วมกันระหว่างเพื่อนบ้านการประนีประนอม เป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้ผู้บริหารอย่างเราจะต้องให้ดำรงอยู่นะ เขาแสดงความเสียลูกทุนหม่ำเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาซะแล้วในเรื่องความเสียลูกหญิงนี้ใช่กลับมีปัญหาซะแล้ว เมื่อปัญหาเกิดมันก็ต้องแก้ไม่ว่าปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาหมู่บ้านหรือปัญหาประเทศชาติ ก็ต้องหาวิธีการแก้ดังนั้นนะต้องลำดับการขั้นตอนในการแก้ปัญหาคือหาทางออกที่ดีที่สุดว่างั้นแต่ปรากฏว่าวิธีการที่ดำเนินการนั้นถูกคัดค้านจากเหล่าปัญญาชนมากมาย บรรดานิสิตนักศึกษาบรรดาสื่อมวลชนเขาไม่เห็นด้วยก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์มากมายเดี๋ยวนี้ก็กล่าวหาว่าทุหม่ำเอาความคิดที่ล้าสมัยก็มาใช้ในสวนทางกับยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นใจเดินทางวัตถุเขาไม่เห็นด้วยความคิดที่ทุหม่ำนั้นเป็นสวนกระแสกับหนุ่มสาวนะเดี๋ยวนี้ก็คัดค้านมากมายนะเดี๋ยวนี้ไปชังเขาเถอะ บรรดาสื่อมวลชนบรรดานิสิตนักศึกษาบรรดานักวิชาการหัวก้าวหน้าต่างวิพากษ์วิจารณ์เรามันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เขามีสิทธิ์จะคิดแตกต่างเขามีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์เรานะ เออมันเป็นสิทธิของเขานะเราจะบังคับว่าเขาคิดเหมือนกับเรานี่คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกสองคนยนต์ตามช่องคนหนึ่งมองเห็นดาวเปล่าแสงฉายอีกคนมองเป็นโคลนตมอาจมไรเหตุควรไทยเพราะเขาเราต่างกันในโลกนี้พระนางต้องยอมรับว่า มนุษย์เราอยู่ในธรรมกลางความแตกต่างนะเราหลากหลายความคิด เราจะบังคับให้เขาคิดเหมือนกับเราเนี่ยคงจะเป็นไม่ได้สองคนยืนมองช่องเดียวกันเนี่ยมีความคิดไปคนละแนวทางกันมันก็เรื่องปกติวิสัยของมนุษยชาติ โลกนี้ทั้งโลกคนเราเกิดมาเป็นเป็นมนุษย์โลกนี่ย่อมจำนนในกฎของโลกสามประการ ไม่ว่าพระเถรเณรชีเศรษฐียาจกคนชราคนขอทานต้องจำนนในกฎของโลกนะเราปฏิเสธมันไม่ได้ มันมีสามประการในกฎใหญ่ๆคือมีตัวยืนตัวแย้งและก็ตัวใหม่ไอ้ตัวยืนนี่คืออะไรล่ะคือทุกคนเกิดมาในโลกนี้มักจะเข้าข้างตัวเองเสมอไม่มากก็น้อย มักจะยืนยันเราคิดอย่างนี้ถูกต้องแล้วเราทำอย่างนี้ทำถูกที่สุดกว่าผู้อื่นก็แล้วเราพูดอย่างนี้เราพูดกว่าถูกกว่าผู้อื่นก็แล้วคนอื่นก็แย้งก็เราคิดเราพูดเราทำเนี่ยไม่ถูกเขาทำถูกกว่าเอาเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเราก็มาสรุปว่า อะไรล่ะคือความถูกต้องของความขัดแย้งเหล่านั้นเพราะในข้อสรุปมันคือตัวใหม่ไอ้ตัวใหม่เหล่านี้คือความคิดที่ถูกต้องไอ้ความคิดที่ถูกต้องเหล่านี้ มันเกิดจากความคิดที่แตกต่างพระนางเพราะสังคมใดก็ตามที่มีความคิดแตกต่างที่หลากหลายเน่ะนั่นเป็นบ่อกเกิดของความคิดที่ถูกต้องที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ว่าสามีภรรยาเพื่อนฝูงภรรยาหรือในประเทศในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เขาก็ความคิดที่หลากหลายที่แตกต่างเหล่านั้นทั้งประเทศไปสรุปไปแปรยติหาความคิดที่ถูกต้อง เพราะในความคิดที่ถูกต้องแต่ละครั้งนะมันเกิดจากความคิดที่แตกต่างเสมอนะกระชังก็เถอะ เขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาถูกหล่อหลอมในสังคมที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่เรากลับเอาความคิดที่เป็นกระแสทวนนะเขาอะหนุ่มสาวเหล่านี้เขา ยอมรับไม่ได้เขาต่างวิพากษ์วิจารณ์ เนื่องจากกิจกรรมดำเนินการเนี่ยเรานิมนต์พระเชิญพราหมณ์ให้ลูกหญิงนี้ภาวนาต่อสยามเทวธิราชเจ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าบุคคลใดที่มีลักษณะสามภูมิดังต่อไปนี้คือภูมิรู้ภูมิฐานและก็ภูมิธรรม นั่นคือผู้นำของประเทศนะ แล้วก็เป็นคู่ครองลูกหญิงโดยลูกหญิงนี้ภาวนาต่อสยามเทวธิราชต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อเสื้อบ้านทรงเมือง โดยตนทำการภาวนา แล้วก็ด้วยการเสี่ยงพวงมาลัยหากใครได้รับเราถือบุคคลนั้นสวรรค์สร้างสมกันมาหรือส่งมาเป็นผู้ปกครองแผ่นดินหรือเป็นผู้ครองลูกหญิงปรากฏว่าเมื่อกิจกรรมได้เกิดขึ้น พวงมาลัยกระบอยและลิ้วลิ้วไป <coughs> อยู่ต่อมาก็มีชายผู้หนึ่งได้นำพวงมาลัยลูกหญิงมาเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้ก็พำนักกันนครกันเอาเนี่ย รอแต่การอุปเสกลูกหญิงเท่านั้น แต่น้องก็ติดตามเขามาตลอดถูกไหมเขาไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำนะ น้องติดตามท่าทีท่วงทำนองเขามาตลอดแล้ว ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำแผ่นดินผู้นำต้องสวัยด้วยภูมิปัญญาและขีดความสามารถที่จะนำพาบ้านเมืองได้เขาไม่เหมาะแน่คงจะเป็นกรรมลูกหญิงบุปกาอย่างแน่แล้วและเป็นเวรกรรมของเราด้วยที่มีลูกเขยอย่างนี้เอาเถอะ ไอ้เรื่องเวรเรื่องกรรม เป็นเรื่องที่เธอเข้าใจเป็นนางแต่เรามาถามตัวเราก่อนสิว่าเรานี่เป็นใครเราอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ เราเป็นกษัตริย์เป็นประมุขนะ ของปวงชน เป็นกษัตริย์ตรัสได้ไม่คืนคำยงคนแก่เขากล่าวไว้ว่าช้างตายนี่มันจะต้องเอาอา คนเราพูดจามันต้องเอาคำประนางประโยชน์ของช้างตัวมันใหญ่โตนะ แต่ประโยชน์ไปตกที่งาช้างประโยชน์ของคนอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่คำพูดคนเราจะเด่นจะดีจะดังจะพังเพราะปากจะเกิดมิตรเกิดศัตรูอยู่ที่ภาษาเกิดความเสื่อมเกิดความศรัทธามันอยู่ที่คำพูดเราจะพูดให้เพื่อนเชื่อเพื่อนชอบเพื่อนช่วยเพื่อนชังพูดได้ดีพูดได้พังอยู่ที่ปากทั้งนั้นยิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผู้มียศมีตำแหน่งผู้สูงอายุคำพูดแต่ละคำนี้ต้องสวนไม่เช่นนั้นก็จะกล่าวว่าเราเป็นผู้นำที่ไร้เหตุผลไร้หลักการฉันเป็นผู้นำฉันจำคำพูดฉันได้ช้างตายมันเอาอาฉันพูดจาฉันยังเอาคำมันเขาจะเป็นคนพิกลพิการกันช่างเถอะแต่เราประกาศไว้แล้วบุคคลใดก็ตามที่นำพวงมาลัยลูกหญิงมาเข้าเฝ้าบุคคลนั้นต้องทำหน้าที่ปกครองแผ่นดินนะทำการอุปเสกลูกหญิงแต่ยังมีทางออกอยู่เธอไม่ต้องวิตกหรอกมันจะมีทางออกยังไงล่ะขึ้นมาเอาคนแก่เขาเคยว่าไว้คำนี้มันเป็นวิทยาทานให้ความรู้กับเราฉันยังจำได้เขากล่าวไว้ว่าซื้อไว้ดูหางซื้อนางให้ดูแม่ก็หมายความว่าเอาฉันยังเชื่อระบบพันธุกรรมแล้วนะ ระบบพันธุกรรมเป็นปัจจัยอันหนึ่ง ในการชี้ประวัติคนได้ น้ำมันดำปลาย่อมจะดำเบ้ามันเบี้ยวเสาย่อมจะเบี้ยวหากพ่อแม่เขาเป็นคนดีเนี่ยลูกก็ต้องดีด้วยระบบสายเลือดในการสืบสานนั้นฉันเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะก่อนจะรับเขามาเป็นผู้นำก่อนจะรับมาเป็นคู่ครองลูกหญิงก็ต้องรู้ประวัติพื้นเพต้นสกุลรุนชาติซะก่อนมีทางเดียวเท่านั้นให้ผู้เดินตามไปสืบหาประวัติตำแหน่งว่าที่เราจะเขยอย่างละเอียดอ่อนแล้วนำผลเสนอตลาดนะแล้วจะทำการอุปเสกลูกหญิง แล้วต่อไปนี้พูนต้องเดินทางนะเดินทางไปสืบหาตำแหน่ง ประวัติว่าที่มาเขยอย่างละเอียดอ่อนนะแล้วเสนอตลาดด่วนใช่ เอ่อผลก็ไม่หน่อยเนี่ยมันจะเป็นสาวซะหน่อยแล้ว กราบถวายบังคมม่อมพ่อม่อมแม่ที่เคารพโดยกราบโดยกระหม่อมก็เดชะใต้ฟ้าหลองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าเจ้าชนบุญ ม่อมพอมีความประสงค์ประการใดไม่ทราบพระเจ้าค่ะเออฉันเองไม่สบายใจหลายวันละพลไอ้มันผมม่อมผมไม่สบายพระทัยอย่างนั้นใดไม่ทราบพระเจ้าค่ะเออก็เรื่องลูกหญิงเรื่องน้องหญิงบงปากาอันใดไม่ทราบเอาพูนต้องยอมรับนะ หากเรามาวิเคราะห์แล้วก็ คนเราเกิดมาในโลกนี้ย่อมมีตำแหน่งกันทั้งนั้นนะทุกคนมีตำแหน่งในโลกนี้ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ตามวาระตำแหน่งนักการเมืองมีการเลือกตั้งมีการปลดเกษียณมีการดำรงอยู่การเปลี่ยนแปลงตามวาระ แต่ตำแหน่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเลือกตั้ง คือตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่ ตำแหน่งนี้มีความหมายมากนะตำแหน่งพ่อแม่เนี่ยเออแต่คนที่รับตำแหน่งพ่อแม่เราย้อนรอยถอยดีสิบุญสมัยนั้นหนุ่มสาวนั้นทุกคนก็หมายปองต่อกันนะผู้ชายจะตามหมายปองผู้หญิงผู้หญิงจะตามหมายปองผู้ชายแล้วก็ตกลงใจมาใช้ชีวิตหุ้นส่วนต่อกันเหมือนบริษัทชีวิตนั่นแหละเอาความรักทั้งสองหัวใจมากองไว้เป็นกองเดียวกันแต่มันมีลูกมีเต้าขึ้นมาความรักของพ่อแม่ที่กองไว้นี่กลับมากองไว้ที่ที่ลูกลูกนี่คือจุดรวมศูนย์รวมความสุขความสำเร็จของพ่อแม่อยู่ที่ลูกเท่านั้นจึงมันม่อมพอหวานถ้าเราย้อนรอยต้อยดีกิเลสไม่เกิดมา แล้วก็ไม่คิดไรตามประสาเด็กวิ่งไปตามประสาเด็กเกิดมาเล็กๆก็คือแล้วไม่คิดอิจฉาริษยาเคย อยากนมขึ้นมาแขวกนมแม่กินอยากนมขึ้นมากันหลวงตั้งเปล่าแม่เจอนมแล้วไม่คิดอิจฉาริษยาไม่คิดพยาบาทเคยแล้วไม่โกงไม่กินเคยแล้วไม่คิดที่กินไม่เป็นหัวคะแนนมึงไม่คิดที่กินหัวหัว อบตเคยไหมนี่คือจุดรวมศูนย์รวมความสุขความสำเร็จของพ่อของแม่อยู่ที่ลูกใช่ลูกคือจุดรวมศูนย์รวมความสุขความสำเร็จของพ่อแม่อยู่อยู่ที่ลูกทั้งนั้นแต่ถ้ามองอีกมุมมองพอ ลูกไม่ใช่จุดรวมศูนย์ในความสุขความสำเร็จของพ่อของแม่อย่างเดียว และรวมศูนย์อะไรด้วยลูกรวมศูนย์ในความทุกข์และความล้มเหลวอยู่ที่ลูกกันใช่ ลูกมีความปวดร้าวพ่อแม่ก็พลอยปวดร้าวลูกมีสุขพ่อแม่ก็พลอยสุขด้วยจะมีพ่อแม่คนนั้นแล้วจะมีความสุขบนกองทุกข์ของลูกนี่คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะยังก็บอกว่าลูกติดคุกกันนะตัวของพ่อแม่อยู่ทางบ้านใจพ่อใจแม่เนี่ยกลับไปอยู่ในคุกกับลูกด้วยแสดงว่าเราตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่นี่อยู่กันเพื่อลูกอยู่กันเพื่อลูกเท่านั้นเราทำกันเพื่อลูกเราทำกันเพื่อลูกเท่านั้นเราทำกันเพื่อได้ลูกถูกต้องแล้วเราทำกันเพื่อได้ลูกเท่านั้นแต่บางทีทำดาวทำก็ยังไม่ได้ลูก เราทำกันเพื่อได้ลูกเท่านั้นผู้เนยเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปถามพ่อแม่แต่เดี๋ยวนี้ที่มีลูกนั่นแหละมีตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่นะคำตอบคำเดียวบอกได้กันเลยว่าเราเหือไหลใครย้อนกันเพื่อได้ลูกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันเพื่อได้ลูกเท่านั้นมันละมอมพ่อเหน็ดแล้วหัวเหหือไหลใครย้อนกันเพื่อได้ลูกเข็ดเอวกันเพื่อได้ลูกแต่บันนี้เข็ดเอวแล้วเหือไหลแล้วก็ยังไม่ได้ลูก พูดไปฉันไม่เข้าใจคำพูดที่นายพูนพูดคือวันนี้หมอมพ่อเราสองคนพ่อเมียเราทำกันต้องการได้ลูกถูกต้องเราทำกันหามรุ่งหามค่ำทำหัวเช้าไม่พอทำวันเที่ยงทำวันเที่ยงไม่พอทำหัวค่ำทำหัวค่ำไม่พอสองคนพ่อเมียยกขึ้นทำหัวรุ่งทำกันเหนือพลักเหนือเพื่อทำกันต้องการได้ได้ลูกแต่บางทีทำเต้าทำก็ยังไม่ได้ลูกทรงพลักแค่เดียวเปล่าครับ ฉันไม่เข้าใจสื่อความหมายคือวันนี้นี่หมอพ่อ <coughs> เราทำเต้าทำไปทำทำงานตัดยางถางป่าทำงานก่อสร้างกันได้ตังมาพอเบิกเงินเดือนมาแล้วเบิกตังมาแล้วเงินไม่มาถึงมือลูกเราไปจ่ายค่าตีในกลางทางแสดงว่าส่งพลักแค่เดียวเปล่าครับโอ้ ไปจ่ายค่าหนี้ค่าสินระหว่างทางเงินที่ได้มาไม่ถึงมือลูกแสดงว่าส่งพลักแค่เดียวเปล่าครับ หลักเศรษฐศาสตร์ผู้เนยไม่ต้องไปเรียนมากไม่ต้องเรียนมหาลัยศึกษาด้วยตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าในระดับครอบครัวส่วนตัวหรือระดับประเทศมันดูสองตัวคือตัวไหลเข้าไหลออกไอ้สองตัวนี้เป็นปัจจัยชี้ขาดในการดำรงอยู่นะ วันเดือนใดบุคคลใดปีใดมันมีเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าแสดงว่ารายรับ กับรายจ่ายไม่สมดุลแล้วนะรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับบุคคลใดเงินไหลเข้ามากกว่าไหลออกแสดงว่ารายจ่ายน้อยรายรับมันมาก สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างตชดพลได้วันเท่าไหร่ ผมได้วันละแปดสิบบาทครับได้วันละแปดสิบบาทมันละหมอพอแล้วเดี๋ยวนี้จ่ายวันเท่าไหร่จ่ายวันละร้อยแปดสิบเอา ในที่สุดในที่สุดได้กำไรหนึ่งร้อยครับ เอ๊ะใครได้กำไรหนึ่งร้อยเจ้าของร้านเลยหมอพ่อ ทำไมเนี่ยทรงพระเซ็นเลยครับเอ้า เขาแสดงเป็นหนี้เป็นสินแล้วสิไม่ต้องแสดงหมอพ่อทรงเซ็นกับพระลุมสุ่มแล้ว บัญชีมันหางว่าวเลยพ่อมันเซ็นเหล้าลูกลูกมันเซ็นหนมแม่มันเซ็นข้าวสารหน้าร้านแม่อันเดินผ่านแล้ว ทรงตั้งรถปลายยางแล้ว ก็แสดงว่าถึงรู้ถึงรู้เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องทำมันละหมอพ่อรู้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับจะจำเป็นต้องทำทำไม่ยอมหยุดรู้ จำทำตลอดมันละหมอพ่อบางทีเข็ดเอวยังอุตส่าห์แค้นทำบางทีไม่เคยบายยังอุตส่าห์แค้นทำบางทีเมายังอุตส่าห์แค้นทำคลานขึ้นไปเมียมันติดพลัดมาเล่า นั่นคือตำแหน่งพ่อแม่คุณเข้าใจนี่นะตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่พูนเอ้ยเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหือไหลใครย้อยกันพลูกเท่านั้นมันนะหมอพ่อแต่ลูกไม่รู้นี่ ว่าพ่อมันทรงประเข็นเอวเพื่อนลูกมันทรงประดื้อนี่ <laughs> หากวันใดเขามีตำแหน่งอย่างเรานี่พูนเขาจะรู้นะวันนี้เราบอกลูกเอ้ยลูกอย่าไปฟุ่มเฟือยอย่าเอิญพ่อแม่ไปล้างผลาญนี่เขาไม่เข้าใจหรอกเราเขาไม่มีตำแหน่งอย่างเรานี่แต่หากวันใดเขามีลูกอย่างเรามีนี่เขาจะเข้าใจนะที่ฉันคุยกับพูนในเรื่องลูกนานช้าเนื่องจากว่าฉันมีลูก เป็นผู้หญิงคนเดียวเสียด้วยแล้วเดี๋ยวนี้คนมาสู่ขอลูกสาวฉันนี่มากมายพูนเอ๋ยหลายหัวเมืองทีเดียวเลยไอ้เราก็อึดอัดใจนะคือความประสงค์สูงสุดตรงการลูกมีความสุขในการครองเรือนฮะหากลูกมีคู่ครองที่ดีเราก็พอสบายใจพูนเอ๋ยนะเมื่อม่อมพอตั้งเพตั้งใจใครคิดเริ่มพอมตั้งใจใครม่อมพออ้อมีลูกมีเต้าขึ้นมาไม่ว่าข้ากันจันผู้น้อยเงินผู้ใหญ่ลูกฉันก็มาคอน พอมีลูกแป้วขึ้นมาคิดในใจเลยว่าเป็นผู้หญิงในลูกเคยที่ดีอ่ะมีลูกเป็นผู้ชายได้บวชได้กอชายพายเรื่องได้ลูกพายที่ดีม่อมพอได้ลูกเคยดีได้ลูกพายดีพ่อแม่ก็พลอยบายใจอ๋อไปเยี่ยมลูกสักเดือนอยู่กับลูกสักวันกินกับลูกสักมือลูกพายก็หน้าไม่เปลี่ยนสีลูกเคยก็ไม่เมาจันเมียนต่อหน้าพ่อตานั่นบายใจ นั่นแหละสิไอ้เราก็ประสงค์อย่างนั้นนะ <coughs> คือความประสงค์ให้ลูกมีความสุขแล้วก็หาคนดีมาครองเรือนให้กับลูกแล้วก็หาผู้นำมาปกครองแผ่นดินที่ดี มันมาบอกต่างไปใช่โบราณก็กล่าวไว้แล้วไม่ใช่พูดว่าเออหากปลูกบ้านผิดโบราณว่าปลูกบ้านผิดโบราณว่าคิดคิดจนขายครับปลูกบ้านผิดนี่คิดจนลายของเวลาเขาขายผิดมาทำกันไม่เถื่อนครับ ปลูกบ้านผิดคิดจนลายโบราณว่าหาผัวเมียผิดนี่โบราณว่าหาผัวเมียผิดคิดจนหาเอิญ คิดจนตายไม่มีใครคิดตายหมอพ่อขนาดเมียไม่ตายยังมีปลาหมาเมียเอิญอยู่กองลุยอยู่ <laughs> คำโบราณเขาว่าไว้นะ ฉันยังมีความวิตกกังวลยิ่งนักพูดเอ้ยบอกข้าหน่อยสิ เราจะมีวิธีการดูยังไงเออดูว่าเขาเป็นคนดีที่สุดละมาเป็นลูกเขยนี่ดูว่าเขาเป็นคนมีความสามารถในการปกครองแผ่นดินเนี่ยบอกข้าหน่อยในการพิจารณาในการเฟ้นหาคนดีเนี่ยเราจะมีวิธีการดูยังไงเออคุณบอกข้าหน่อยสิในการเออเฟ้นหาคนดีเราจะมีวิธีการดูยังไงล่ะยืมความคิดฉันหน่อยว่างั้นเออช่วยบอกข้าหน่อยในการพิจารณาในการดูคนดีเนี่ยเอามาพอเรื่องแรกคนหนึ่งจนก็ได้กล่าวดูกันยากแลกันยากมาบอกอ๋อ แล่คนมาพอไม้เครื่องจังเครื่องวัดแลกันยากไม่รู้ใครดีใครจั่วเต่าได้แลกันไม่ออกบอกไม่โตกอ๋อ ใครได้แลแกเลื่อยเดือยวัวนอกผาดป้าหน้าไม่โพดกลงว่าจุกแลตายอุดแลอ่อน แต่ว่าคนแลกันยากดูกันยากผมอ๋อลูกเคยไม่กับเมื่อนมาจีบลูกซ่าไม่ไม่ละมาเรียบร้อยมันป้าปรับเหล้าไม่กินยาไม่สูบก็โทษพ่อตาแม่ยายอ๋ออย่าเล่นกับยิ่งดีตุกคำน้อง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  ยิ่งไปแรกก็เดินแรงแต่ท้วนแต่เดินยิ้มคนบ้าผมลงดุมอยู่แบบนั้นหนองนองหนองนองแต่นั้นก้องเพียนี่ก้องนองหลักกันไม่ไม่แหละท่านน้อมนำใจมันค่อยได้อื่นแบบนั้น พอแต่งงานมันไม่อย่างหนองนอง เลยพอได้ลงทักคนกับเมียไม่นองแล้วแม่เศร้าพอได้ลงต้องตามคนแม่มวน พอเมียแก่ๆก็อีเปรต <laughs> แล้วออกไล่เร็ว เริ่มผมออก บางรายได้เมียแล้วไม่พอคิดห้าเมียน้อยไอ้ตรงนี้นะสิมันมีปัญหาไอ้นั่นมีด้วยยังอ๋อได้เมียแล้วก็คิดห้าเมียน้อยไปนั่งห้องอาหารไปห้องยิ่งเมียผลัดบ่อตายจะมั่งควายควันจะมั่งหัวจอจะมั่งพอเข้าแขนนักร้องเลยคือคือในแจงเมียตายได้จักมื่น